โอเคผมก็ต้องกล่าวสวัสดีนะผมวัยรุ่นทุกคนด้วยนะครับผมก็วันนี้พี่ก็อยู่ในเว็บ Good ไอ ดี Shop นะครับทุกคนก็สำหรับน้องๆคนไหนนะที่อยากได้ อ่า ไอ ดี นะผมงบหลักสิบนะผมวันนี้พี่พาทุกคนมาดูในเว็บนี้เลยนะครับทุกคนนะผมก็โอเคก่อนอื่นนะผมฝากอะไรก็แชร์กันด้วยนะทุกคนวันนี้พี่มีคนมาแจกกันด้วยนะครับทุกคนนะก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยดีกว่าครับผมสำหรับเนี่ยผมเว็บนี้นะผมก็วิธีการสมัครนะผมก็ง่ายๆมากเลยนะครับสำหรับทางด้านบนนะผมจะเป็น user นะครับมาที่สองจะเป็นรหัสผ่านมาที่สามก็จะเป็นยืนยันรหัสผ่านครับผมก็เข้ามา ได้เลยครับผมก็เข้ามาในหน้านี้นะผมก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมจะมียอดตรงยอดเติมทั้งหลายนะครับผมแล้วก็นะครับจะมี ให้เราให้เราได้เล่นหลาย ๆ อย่างเลยนะทุกคนจะเป็นร้านโคตรคุ้ม วงล้อสุ่มไอดีวงอ่าตู้สุ่มไอดีนะทุกคนก็มีให้เราได้เล่นหลาย ๆ อย่างเลยนะทุกคน ก็สำหรับวันนี้นะผมเดี๋ยวพาทุกคนนะผมมาเติมโค้ดกันก่อนเลยนะครับทุกคน สำหรับวิธีการเติมโค้ดก็ง่ายๆเลยนะผมด้านบนนี่นะฮะมันจะมีคำว่าเติมโค้ดอยู่แล้วก็ใส่โค้ดตามพี่ได้เลยนะครับ S S I S นะครับขีดสี่ห้าเก้าเอ้ยห้าสี่เก้านะทุกคน ใครที่นะครับผมใครที่ใส่อ่า ใครที่กดแล้วนะผมมันไม่ได้นะผมกดใส่ไม่ได้ก็แนะนำให้สมัครใหม่นะครับ โอเค ก็นี่ครับทุกคนนะ ได้มาแล้วครับสิบเครดิตนะครับทุกคน นี่ครับทุกคนนะนี่เห็นปะ อ่า ได้มาแล้วครับผมสิบเครดิตนะทุกคนก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะทุกคน เดี๋ยววันนี้นะผมพี่จะเออเออไปวิธีการเติมก่อนสำหรับวิธีการเติมนะผมก็จะเป็นการเติมแบบซองของขวัญนะครับใครที่เติมซองของขวัญไม่เป็นนะผมก็จะ อ่าสามารถดูคลิปตรงนี้ได้เลยครับ ทุกคน นี่ฮะคลิปตรงนี้นะครับ เออดูคลิปตรงนี้เสร็จใช่ไหมแล้วก็เอาลิงก์มาใส่ตรงนี้ครับแค่นั้นเองนะครับ โอเค ก็เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนนะผมมา อ่า มาสุ่มดีกว่าสุ่มอ่าสุ่มอันนี้ดีกว่าทุกคน นี่สุ่มนี้สุ่มตู้นี้ ตู้สุ่มปืนเจ็ดนะผมสุ่มปืนอัพเลเวลเจ็ดนะผมแต่ว่ามีเกลือนะครับ มันมีเกลืออยู่สองช่องนะทุกคนก็ อาจจะได้ในราคายี่สิบเก้าบาทก็ได้นะทุกคนก็ตามนั้นนะทุกคนโอเค เดี๋ยวพี่ขอไปเติมก่อนละกันนะทุกคน นะ โอเคครับทุกคนนะผมตอนนี้นะพี่เติมมาเรียบร้อยแล้วนะทุกคนนี่ครับหนึ่งร้อยนะครับทุกคนก็เติมใหม่เก้าสิบนะทุกคนก็เดี๋ยวมาดูนะ อ่ะ ก็แล้วแต่น้องๆอยากจะเล่นกันนะทุกคนนะก็อันนี้เป็นร้านโคตรคุ้มนะก็ไปจัดกันได้นะทุกคนร้านโคตรคุ้ม นี่ฮะหกสิบเก้าบาทหกสิบเก้าหกสิบเก้าสายไฮไลท์หกสิบเก้าก็มีนะทุกคน อืม เดี๋ยวพี่มาพาดูตู้ลุ้นสุ่มไอดีครับทุกคน โอเคก่อนอื่นนะผมก็จัดกันก่อนเลยครับผม มาหนึ่งร้อยเครดิตครับผม สุ่มฮะไป ยังไงครับทุกคน โอเคได้เกลือครับทุกคนนะนี่ฮะเกลือ โอเคกดครั้งต่อไปเลยนะทุกคนไปฮะวันนี้ ครั้งแรกยี่สิบเก้านะผมไม่ได้นะทุกคนได้เกลือเนาะ มาดูนะ เฮ้ยทุกคนพี่ได้สกาฉลามทุกคน สกาฉลามนะครับทุกคนนะนี่ โอเคครับผม ไอ ดี อยู่ทางด้านล่างเลยนะทุกคนนี่ฮะ นี่ ไอ ดี อยู่ทางด้านล่างนะทุกคนก็ นี่ครับผมก็จะเป็น ไอ ดี นะผมแล้วก็ password นะครับเข้าสู่ระบบด้วยเฟซนะทุกคนนี่ฮะโอเคก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับผมไปดูใน ไอ ดี กันเลยดีกว่าทุกคน แช่โคตรตึง โอเคทุกคนนะผมตอนนี้นะผมก็อยู่ใน ไอ ดี เป็นเรียบร้อยแล้วทุกคนนี่ครับผมเฮ้ยพี่หมดไปแค่เท่าไหร่เองห้าสิบกว่าบาทนะทุกคนนะผมแค่คือกดยี่สิบเก้าบาทสองทีอะทุกคนก็โคตรตึงอะทุกคน นะฮะ ก็นะผมมีปืนอัพเลเวลเจ็ดด้วยนะผมก็จะเป็นอัพนี่นะทุกคนนะเป็น ไอ ดี สกานะทุกคนนะ อย่างตึงนะทุกคนก็สำหรับใครที่อยากได้ ไอ ดี แบบนี้นะผมเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ใต้คลิปนะทุกคนนะฮะแล้วก็นะผมมีเพลงปีกนกนะครับ เกงปีกนกแล้วก็นะครับผมหมวก F นะครับ โอ้ยอย่างตึงนะทุกคน หมวก F นะครับหน้ากากไฟนะทุกคน แล้วสกาเลเวลเจ็ดครับทุกคนนะ ตึงจ้าทุกคน โอเคผมก็ประมาณนี้นะผมสำหรับใครที่อยากได้ไอดีแบบนี้นะผมเริ่มต้นยี่สิบเก้าบาทนะทุกคนก็มาจัดกันได้นะทุกคนแต่ว่ามีเกลือนะทุกคนนะก็ระวังกันไว้ดีๆนะทุกคนก็ลองสุ่มกันดูนะทุกคนเผื่ออาจจะได้ยี่สิบเก้าเอง กดทีเดียวได้อะไรเงี้ยนะครับทุกคนแค่ผมก็มีประมาณนี้ผมฝากอะไรกดแชร์ด้วยนะทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าผม